เป็นร้านชาบูสไตล์ญี่ปุ่นที่จำลองสายน้ำและสถานที่สำคัญจากฮอกไกโดมาไว้ในร้านเรียบร้อยแล้ว
จำลองก็คือยกฮอกไกโดมาไว้ที่นี่ ที่นี่เป็นการแต่งสไตล์ฮอกไกโดช่วงตอนฤดูใบไม้ร่วง เราจำลองในส่วนของแม่น้ำสายหลักของเขาคือแม่น้ำอิชิกาลินะครับที่เป็นสายพานเนี่ยที่ลำเลียงในส่วนของอาหารเมืองชาวฮอกไกโด ทีนี้เราก็อยากที่จะทำในส่วนของสายพานที่เป็นธรรมชาติ เราก็เลยทำเป็นสายพานน้ำสายพานน้ำอันนี้นะครับเราจะดูดในส่วนของสิ่งสกปรกออกไปนะครับแล้วเอาไปกรองพอหลังจากกรองแล้วก็ดูดในส่วนของน้ำสะอาดนะครับเอาขึ้นมาแล้วก็มาพ่นให้อีกทีเรานำเข้าตัววัตถุดิบจากฮอกไกโด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณลูกค้าทานทุกอย่างมาจากฮอกไกโดหมดเลยครับเราคิดว่าที่นู่นมันอร่อยสุดเนื้อเนี่ยครับที่เรากินเรียกเนื้อวากิว A five อย่างเงี้ยครับลายของตัวเนื้อของเขาเนี่ยครับมันจะเป็นมันแทรกทุกอณูเลยมันก็เลยเป็นลายสวยกว่าที่อื่นตอนนี้ได้ใบการันตีว่าของเขาอ่ะเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกไปแล้วนะครับผมที่นี้เราจะใช้ปลาแค่สี่ปลาด้วยกันสังเกตได้ไหมครับว่าที่นี่ไม่มีปลาแซลมอนปลาแซลมอนเขาเรียกว่าเป็นปลาคาวเวลาเรากินปลาแซลมอนเราจะได้กลิ่นคาวปลาเลยแต่ปลาสี่ชนิดนี้นะครับเป็นปลาเนื้อขาวคุณลูกค้าจะไม่ได้กลิ่นคาวแน่นอนครับเพราะว่าปลานี้นะครับเป็นปลาที่เขาเรียกว่า Four King แห่งปลาของฮอกไกโดปลาสี่ชนิดนี้นะครับอย่างแรกเลยคือปลามาไดลงไปน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเท่านั้นถึงจะจับเขาได้และต่อไปก็ปลาเขาเรียกคินมาไดปลาคินมาไดจะเป็นขอบแดงอันนี้จะเป็นปลาที่แพงที่สุดในญี่ปุ่นต่อกิโลกรัมนะครับต่อไปจะเป็นปลาชิมาจิปลาชิมาจิเป็นปลาที่อร่อยที่สุดเนื้อจะหวานคุณลูกค้าลองทานได้เลยครับถ้าเราทานปลาดิบครั้งแรกคุณลูกค้าแนะนำปลาชิมาจิครับคุณลูกค้าจะติดใจครับส่วนปลาอีกอย่างหนึ่งคือปลาฮามาจิปลาฮามาจิเนี่ยเป็นปลาที่มีโปรตีนสูงที่สุดในปลาที่ญี่ปุ่นแล้วและเขาก็เลยเอามาทานให้เป็นโปรตีนธรรมชาติ
สำหรับใครที่จะไปทานนะครับแล้วบอกว่ามาจากช่อง BB Channel นะครับรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ จากทางร้านร้านก็จะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับจนถึง สี่ทุ่มครับใครสนใจก็มากันได้ที่ร้าน Onzen kawa shabu ตั้งอยู่ที่ชานแอดดิอเวนิวแจ้งวัฒนะหลักสี่